คำศัพท์ HSK 1 ระบบใหม่ part ที่ 12 คำที่ 221 ถึง 240 สำหรับคลิปนี้จะเป็นคำศัพท์ HSK 1 ใน HSK ระบบใหม่ ซึ่งมีทั้งหมด 500 คำ โดยในแต่ละคลิปจะแบ่งออกเป็น 20 คำ คำศัพท์แต่ละคำจะประกอบไปด้วยตัวอักษร พินยิน คำแปล เสียง และยังมีประโยคตัวอย่างด้วยค่ะ ขอแวะขายของนิดนึงนะคะ ตอนนี้ช่อง hao de Channel เรามีชีตรวบรวมคำศัพท์ HSK ระบบใหม่สำหรับ HSK 1 และ 2 โดย HSK 1 มี 500 คำ และ HSK 2 มี 772 คำ แต่ละคำศัพท์จะมีการแบ่งแยกประเภทคำด้วยสีต่างๆ ซึ่งจะช่วยให้จำคำศัพท์ได้ดีขึ้น รวมถึงประโยคตัวอย่างต่างๆ ที่อยู่ในคลิปนี้นะคะ ได้ถูกรวบรวมเอาไว้ในชีตเหล่านี้แล้วค่ะ ชีตคำศัพท์ HSK 1 179 บาท และ HSK 2 229 บาท ค่าส่ง 30 บาท สั่ง 2 เล่มส่งฟรี ใครที่สนใจสั่งก็แอดไลน์มาที่ @hao de ได้เลยค่ะ และตอนนี้เราไปเรียนคำศัพท์ HSK ระบบใหม่กันต่อเลยค่ะ ลู่ ลู่ ถนน ทาง คำศัพท์นี้เดิมอยู่ใน HSK 2 นะคะ ตัวอย่างประโยค你家在什么路？你家在什么路？你家在什么路？บ้านของคุณอยู่ถนนอะไร ประโยคนี้เอาไว้ถามที่อยู่นะคะ你家ก็คือบ้านของคุณ在อยู่อยู่ที่什么อะไรลู่ถนน什么路ถนนอะไร ลู่โขลู่โขสี่แยก ทางแยก คำนี้เป็นคำศัพท์ที่แตกออกมาจากคำศัพท์เดิมนะคะ นั่นก็คือคำว่าลู่ ลู่แปลว่าทาง บวกกับคำว่าโขที่แปลว่าปากนะคะ ลู่โขแปลว่าทางแยก ซึ่งโดยส่วนมากทางแยกคือถนนสองเส้นที่ตัดกันใช่ไหมคะ แอดก็เลยแปลว่าสี่แยกไปด้วย แต่จริงๆแล้วลู่โขจะแปลว่าสามแยกหรือว่าห้าแยก หรือว่ามากกว่านี้ก็ได้ค่ะ ตัวอย่างประโยค前面路口右拐弯前面路口右拐弯前面路口右拐弯เลี้ยวขวาที่สี่แยกข้างหน้า ประโยคนี้เป็นประโยคที่เอาไว้บอกทางหรือว่าบอกคนขับรถนะคะ เราจะแปลว่าถึงสี่แยกข้างหน้าแล้วเลี้ยวขวาก็ได้ค่ะ คำว่าเฉียนเมี่ยนแปลว่าข้างหน้า ด้านหน้าเฉียนเมี่ยนลู่โขก็แปลว่าแยกข้างหน้า หรือว่าสี่แยกข้างหน้า โย่แปลว่าขวา ด้านขวา และคำว่าไกวว่านแปลว่าเลี้ยว โย่ไกวว่านก็แปลว่าเลี้ยวขวานั่นเองค่ะ ลู่ช่าง ลู่ช่าง ถนน บนถนน คำนี้ก็เป็นศัพท์ใหม่ที่แตกออกมานะคะ ไม่มีใน HSK ระบบเดิมค่ะ ลู่ถนน ช่างแปลว่าบน ลู่ช่างก็แปลตรงตัวเลยค่ะ ถนนหรือว่าบนถนน ตัวอย่างประโยค这条路上有三家饭店。这条路上有三家饭店。这条路上有三家饭店。บนถนนสายนี้มีร้านอาหาร3ร้าน คำว่าเถียว แปลว่าเส้น สาย เป็นคำลักษณะนามของถนนนะคะ这条路上ก็แปลว่าถนนสายนี้有มีคำว่า家คำนี้แปลว่าบ้านนะคะ และยังสามารถเป็นคำลักษณะนามของร้านได้ด้วย三家ก็คือ3ร้าน และคำว่า饭店แปลว่าร้านอาหาร有三家饭店ก็จะแปลว่ามีร้านอาหาร3ร้านค่ะ妈妈妈妈แม่ คำนี้ในระบบเดิมก็อยู่ใน HSK 1 เลยนะคะ ตัวอย่างประโยค我妈妈不在家。我妈妈不在家。我妈妈不在家。แม่ของฉันไม่อยู่บ้านหมาลู่หมาลู่ถนน คำนี้เป็นศัพท์ที่เพิ่มขึ้นมาใหม่นะคะ ไม่มีใน HSK ระบบเดิมค่ะ ตัวอย่างประโยค过马路要注意安全。过马路要注意安全。过马路要注意安全。ข้ามถนนต้องคำนึงถึงความปลอดภัย คำว่ากัวแปลว่าผ่านหรือว่าข้ามนะคะกัวหมาลู่ก็คือข้ามถนนเย่าต้องจูอี้แปลว่าใส่ใจคำนึงอันเฉียนคำนี้แปลว่าปลอดภัยค่ะจูอี้อันเฉียนก็คือคำนึงถึงความปลอดภัยหรือว่าใส่ใจความปลอดภัยก็ได้ค่ะหมาช่างหมาช่างฉับพลันทันทีทันใด คำนี้เป็นคำวิเศษขยายคำกริยานะคะ เดิมอยู่ใน HSK 3 ตัวอย่างประโยค我马上回来。我马上回来。我马上回来。ฉันจะกลับมาทันที คำว่า回来เป็นคำกริยานะคะ แปลว่ากลับมา马上回来ก็คือกลับมาทันที ประโยคนี้ใช้พูดเวลาที่เราจะไปไหนนะคะ แล้วบอกคนที่อยู่ว่าเดี๋ยวฉันจะรีบกลับมา เดี๋ยวฉันจะรีบกลับมาในทันที ประมาณนี้ค่ะ มา มา ไหม หรือไม่ หรือเปล่า คำนี้เป็นคำเสริมแสดงคำถามนะคะ ทุกคนจะเห็นบ่อยๆกันแล้วค่ะ และใน HSK ระบบเดิม คำนี้ก็อยู่ใน HSK 1 ค่ะ ตัวอย่างประโยค你是中国人吗？你是中国人吗？你是中国人吗？คุณเป็นคนจีนหรือเปล่า หรือจะแปลว่า คุณเป็นคนจีนไหม ก็ได้นะคะ ประโยคนี้ถามอีกอย่างก็ได้นะคะ นั่นก็คือ你是不是中国人คุณเป็นคนจีนหรือเปล่า 买买ซื้อ คำนี้ในระบบเดิมก็อยู่ใน HSK 1 ค่ะ ตัวอย่างประโยค他在商店买衣服。他在商店买衣服。他在商店买衣服。หล่อนซื้อเสื้อผ้าอยู่ที่ร้าน คำว่า他ในประโยคนี้เป็นคำสรรพนามสำหรับผู้หญิงนะคะ เราอาจจะแปลว่า เธอ หล่อน หรือว่าเขาก็ได้ค่ะ 在อยู่ที่商店แปลว่า ร้านค้า หรือว่าร้าน คำว่า衣服แปลว่าเสื้อผ้า ในการเรียงประโยคภาษาจีนจะบอกว่าอยู่ที่ไหนก่อน แล้วค่อยบอกว่าทำอะไรนะคะ ก็คือบอกว่าอยู่ที่ร้านค้า ซื้อเสื้อผ้า แปลเป็นภาษาไทยก็คือ หล่อนซื้อเสื้อผ้าอยู่ที่ร้าน หรือว่าเธอซื้อเสื้อผ้าอยู่ที่ร้านก็ได้ค่ะ ม่าน ม่าน ช้า คำศัพท์นี้ในระบบเดิมอยู่ใน HSK 2 นะคะ ตัวอย่างประโยค请说慢一点请说慢一点请说慢一点กรุณาพูดช้าลงหน่อย คำว่า请แปลว่าโปรด กรุณา 说พูด慢一点一点แปลว่า นิดหน่อย และหากพูดตามหลังคำกริยานะคะ จะช่วยให้ประโยคดูละมุนมากขึ้นค่ะ ในชีวิตจริงนะคะ บางครั้งเราก็จะได้ยินว่า请说慢点ตัดคำว่าอี้ออกไปนะคะ请说慢点หรือสั้นไปกว่านั้นก็มีค่ะ说慢点พูดช้าๆลงหน่อย หมาง หมาง คำนี้ถ้าเป็นคำคุณศัพท์นะคะ จะแปลว่า ยุ่ง งานยุ่ง และหากเป็นคำกริยาก็จะแปลว่าทำงานค่ะ คำนี้ในระบบเดิมอยู่ใน HSK 2 ตัวอย่างประโยค你在忙吗？你在忙吗？你在忙吗？คุณยุ่งอยู่หรือเปล่า หรือจะแปลว่า คุณกำลังยุ่งอยู่หรือเปล่าก็ได้ค่ะ ประโยคนี้คนจีนใช้บ่อยๆเลยนะคะ เรียกว่าเป็นหนึ่งในประโยคทักทายเลยก็ได้ค่ะ และตัวอย่างเมื่อเป็นคำกริยาที่แปลว่าทำงานนะคะ等我忙完了我来看你。等我忙完了我来看你。等我忙完了我来看你。รอฉันทำงานเสร็จ ฉันจะไปหาคุณ คำว่าเติงในประโยคนี้ออกเสียงว่าเติงนะคะ แปลว่ารอ หมางหวาน คำว่าหวานแปลว่าเสร็จนะคะ หมางหวานก็แปลว่าทำงานเสร็จ我来看你ฉันจะไปหาคุณเหมาเหมาคำนี้เป็นคำลักษณะนามนะคะ เป็นหน่วยเงินของจีนค่ะ 10 เหมาเท่ากับ 1 หยวน คำนี้ในระบบเดิมอยู่ใน HSK 4 เลยนะคะ คำว่าเหมานอกจากจะเป็นหน่วยเงินแล้ว ยังมีความหมายแปลว่าขน หรือว่าเส้นขน ซึ่งความหมายนั้นนะคะจะไปอยู่ใน HSK 3 ระบบใหม่ค่ะ ตัวอย่างประโยค十毛等于一元。十毛等于一元。十毛等于一元。10เหมาเท่ากับ 1 หยวน十แปลว่า 10 นะคะ十毛ก็คือ 10 หยวน คำว่า等于คำนี้แปลว่าเท่ากับ一元ก็คือ 1 หยวนค่ะเหมเหมไม่ ไม่ได้ คำนี้ไม่มีในระบบเดิมนะคะ แต่ใน HSK 1 ระบบเดิมจะมีคำว่าเหมโยซึ่งมีความหมายเหมือนกันเลยค่ะ ไม่มี ไม่ได้ มีคนถามว่าคำว่าเหมที่แปลว่าไม่ได้ ต่างจากคำว่าปู้ฉิงที่แปลว่าไม่ได้ยังไง จริงๆสองคำนี้ต่างกันมากเลยค่ะ เพียงแต่ว่าพอแปลเป็นภาษาไทยแล้วมันแปลว่าไม่ได้เหมือนกันเหมใช้ขยายคำกริยาที่ไม่ได้เกิดขึ้นนะคะ เช่น ไม่ได้ทำ ไม่ได้กิน ไม่ได้นอน และคำว่าปู้ฉิงนะคะ แปลว่าไม่ได้ หมายถึงไม่อนุญาต ไม่สามารถทำได้ ไปดูประโยคตัวอย่างการใช้คำว่าเหมกันค่ะ今天我没吃午饭。今天我没吃午饭。今天我没吃午饭。วันนี้ฉันไม่ได้ทานอาหารกลางวัน หรือจะแปลว่า วันนี้ฉันไม่ได้กินข้าวกลางวันก็ได้ค่ะ คำว่า今天แปลว่าวันนี้没吃ไม่ได้กิน午饭แปลว่าอาหารเที่ยง หรือว่าอาหารกลางวันค่ะ 没关系没关系ไม่เป็นไร คำนี้ในระบบเดิมก็อยู่ใน HSK 1 นะคะ没关系ไม่เป็นไร ใช้พูดตอบรับคำขอโทษนะคะ หรือว่าเมื่อมีปัญหาเกิดขึ้น หรือสิ่งที่ไม่ได้เป็นไปตามต้องการเกิดขึ้นก็ได้ค่ะ ตัวอย่างประโยค对不起奶茶卖完了ขอโทษนะคะ ชานมขายหมดแล้ว จากตัวอย่างจะเห็นว่าไม่จำเป็นต้องเป็นปัญหาใหญ่โตนะคะ เพียงแต่สิ่งที่คาดหวังไม่ได้เป็นไปตามที่เราต้องการ ก็สามารถใช้คำนี้ได้ค่ะ เราก็สามารถตอบไปว่า没关系没关系ไม่เป็นไร นั่นเองค่ะ没什么没什么ไม่มีอะไร คำนี้เป็นคำที่เพิ่มขึ้นมานะคะ ไม่มีใน HSK ระบบเดิมค่ะ คำนี้ก็แปลตรงๆเลยนะคะ没ไม่มี什么แปลว่าอะไร没什么ก็แปลว่าไม่มีอะไร ตัวอย่าง怎么了เกิดอะไรขึ้น หรือว่ามีคนถามว่ามีอะไรเหรอ ถ้าไม่มีอะไรหรือว่าไม่อยากให้เขาถามต่อนะคะ เราก็สามารถพูดว่า没什么ไม่มีอะไร แบบนี้ได้เลยค่ะ没事儿没事儿ไม่เป็นไร สบายดี คำนี้ไม่มีใน HSK ระบบเดิมนะคะ แต่ก็เป็นคำที่คนจีนใช้บ่อยมากๆเลยค่ะ คำว่า没事儿คำนี้นะคะ เป็นอีกหนึ่งคำที่ได้รับอิทธิพลมาจากอ๋อควายินก็คือการม้วนลิ้นของอักษรด้านหลัง หรือว่าการเพิ่มตัว r เข้าไป ซึ่งถ้าเราจะไม่อ่านแบบอ๋อควายินนะคะ เราจะอ่านว่า没事没事แบบนี้ก็ได้ค่ะ มีความหมายเหมือนกัน ไม่แตกต่างกันเลย ตัวอย่างการใช้เช่น你怎么了เมื่อมีคนถามว่าคุณเป็นอะไรไปหรือเปล่า หรือว่าคุณเป็นอะไรไป เราก็สามารถตอบว่า我没事儿หรือว่า我没事ฉันไม่เป็นไร แบบนี้ค่ะ没有没有ไม่มี ไม่ได้ คำนี้มีอยู่ใน HSK 1 ระบบเดิมนะคะ ตัวอย่างประโยค我没有车我没有车我没有车ฉันไม่มีรถ และเราสามารถพูดย่อๆก็ได้ค่ะ我没车ฉันไม่มีรถ我没钱ฉันไม่มีเงิน และเมื่อนำหน้าคำกริยานะคะ ก็จะแปลว่าไม่ได้เหมือนกับคำว่า没เลยละค่ะ อย่างเช่นตัวอย่างนี้นะคะ我还没有吃饭我还没有吃饭我还没有吃饭ฉันยังไม่ได้กินข้าวเลยคำว่าขายแปลว่ายัง ยังคง没有ไม่ได้吃饭แปลว่ากินข้าว妹妹妹妹น้องสาว คำนี้ในระบบเดิมอยู่ใน HSK 2 ค่ะ ตัวอย่างประโยค妹妹不喜欢吃牛肉妹妹不喜欢吃牛肉妹妹不喜欢吃牛肉น้องสาวไม่ชอบกินเนื้อวัว คำว่าเหนียวแปลว่าวัวนะคะ และคำว่าโร่แปลว่าเนื้อเหนียวโร่เนื้อวัวเหมือนเหมือนประตู คำศัพท์นี้ในระบบเดิมอยู่ใน HSK 2 นะคะ ตัวอย่างประโยค请开一下门请开一下门请开一下门กรุณาเปิดประตูหน่อย门口门口หน้าประตู ทางเข้า คำนี้ไม่มีใน HSK ระบบเดิมนะคะเหมือนประตู บวกกับคำว่าโขที่แปลว่าปาก แปลว่าหน้าประตูหรือว่าทางเข้าค่ะ ตัวอย่างประโยค他站在门口他站在门口他站在门口เขายืนอยู่ที่หน้าประตู คำว่าจ้านแปลว่ายืนใจแปลว่าอยู่ อยู่ที่จ้านใจเหมือนโขก็คือ ยืนอยู่ที่หน้าประตูเหมือนเพี้ยวเหมือนเพี้ยว ตั๋วเข้าชม หรือถ้าแปลตามตัวอักษรเลยนะคะ ก็จะแปลว่า บัตรผ่านประตูค่ะ คำนี้ก็ไม่มีใน HSK ระบบเดิมนะคะ เป็นคำศัพท์ที่เพิ่มขึ้นมาค่ะ ตัวอย่างประโยค我有两张演唱会门票我有两张演唱会门票我有两张演唱会门票ฉันมีตั๋วเข้าชมคอนเสิร์ต2ใบ คำลักษณะนามของตั๋วเข้าชมนะคะ นั่นก็คือคำว่าจางเหลี่ยงจางเหมือนเพี้ยว ตั๋ว2ใบ และคำว่าเหยียนช่างคุย คำนี้แปลว่าคอนเสิร์ตค่ะเหยียนช่างคุยเหมือนเพี้ยวก็คือ ตั๋วเข้าชมคอนเสิร์ต และสำหรับใครที่สนใจสั่งซื้อหนังสือนะคะ ตอนนี้เรามีสมุดคัดจีน และคำศัพท์ HSK 1 2 ในระบบใหม่ แอดไลน์มาที่ @hao de เพื่อสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติม และสั่งซื้อหนังสือได้เลยค่ะ